สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้มาพบกับนัชชานะคะ วันนี้เราจะมาพบกับเรื่องการบวกค่ะ ดูกันเพลินๆเลยนะคะ การบวกคือ การรวมกันของสิ่งสองสิ่ง หรือตั้งแต่สิ่งสองสิ่งมากขึ้นไปนะคะ อ้าว เคยบวกกันหรือเปล่าเอ่ย เช่น มีแอปเปิลอยู่2ผล คุณแม่ให้เพิ่มมาอีก1ผล จะมีแอปเปิลเท่าไหร่กันคะ ลองคิดกันดูเพลินๆนะคะ คำตอบคือ 3 ผลค่ะ เป็นไงคะน้องๆ เรื่องการบวก ง่ายๆ ชิวๆไหมคะ อ้าว แต่ก็อย่าลืมไปฝึกฝนกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บาย